อยากได้เห็นหนอ เวลาบ่าย 2 โมงท่านพระครูลงรับแขกตามปกติ สตรีอายุประมาณ30เศษเข้ามากราบและแนะนำตัวว่า หนูชื่อชนทิชาค่ะ เคยมาเข้ากรรมฐาน2 ครั้ง แต่ไม่มีโอกาสได้มากราบหลวงพ่อที่กุฏิ เพราะต้องรีบกลับบ้านไปดูลูก วันนี้หนูจะมาเข้าเป็นครั้งที่3แล้วก็มีเรื่องจะมากราบเรียนถามหลวงพ่อค่ะ เรื่องอะไรล่ะ ท่านพระครูถามพลางมองหน้า หล่อนรู้สึกคุ้นหน้าเหมือนว่าเคยรู้จักกันมาก่อน แต่หล่อนก็พูดอยู่หยกๆว่าไม่เคยมาที่กุฏิ น่าจะมีเหตุอะไรสักอย่าง เราเคยรู้จักแม่หนูคนนี้มาก่อนหรือเปล่าน้อ เมื่อนึกไม่ออกท่านจำเป็นต้องพึ่งเห็นหนอ แล้วก็ได้คำตอบในบัดดลนั้นว่า ใน7 ชาติที่ท่านระลึกนึกย้อนหลังได้ แม่หนูคนนี้เคยเกิดเป็นลูกสาวคนสุดท้องของท่านในชาติที่3ซึ่งหากนับถอยหลังจากชาตินี้ไป ก็จะเป็นชาติที่4หน้าตาหล่อนเหมือนชาตินั้นกับชาตินี้แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกัน แม้สตรี30เศษก็เกิดความรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เมื่อได้อยู่เบื้องหน้าของพระภิกษุผู้ทรงศีล แต่เพราะหล่อนระลึกชาติไม่ได้ จึงไม่สามารถรู้ว่าหล่อนเคยเกี่ยวพันกับท่านอย่างไร รู้แต่ว่าเกิดความรู้สึกผูกพัน เหมือนท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ มัวมองหน้าเพลินจนลืมถาม หนูจะถามเรื่องอะไรก็ว่าไปเลย ประเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้ถามบ้าง ท่านเตือน เมื่อเห็นหล่อนนั่งจ้องหน้าไม่วางตา คือหนูอยากกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อรู้จัก พระธุดงค์องค์หนึ่งหรือเปล่าคะ รูปร่างท่านสูงสูง ผิวดำสนิท ฟันก็ดำ จีวรที่ท่านนุ่งห่มก็สีคล้ำ หนูไม่เคยเห็นพระธุดงค์หน้าตาอย่างนี้มาก่อนเลยค่ะ หนูจึงอยากทราบว่า หลวงพ่อรู้จักท่านหรือเปล่า ท่านพระครูไม่ตอบ หากถามว่า หนูพบท่านที่ไหนล่ะ หลังสถานีรถไฟลพบุรีค่ะ ท่านปักกรดอยู่ที่นั่น เมื่อไร หนูเห็นท่านตอนไหน สมภารวัดป่ามะม่วงถามรวดเดียวสองคำถาม เมื่อวานนี้ตอนประมาณ6 โมงเช้าค่ะ สตรีนามชนทิชาตอบ ท่านพระครูแน่ใจว่า ต้องเป็นหลวงพ่อดำแน่นอน เพราะลักษณะที่ลูกสาวในอดีตชาติของท่านพรรณนามานั้น ก็ตรงตามลักษณะของหลวงพ่อดำทุกประการ ท่านจึงป้อนคำถามอีกว่า ทำไมหนูถึงคิดว่าหลวงพ่อรู้จักท่าน หนูก็ตอบไม่ถูกค่ะ คือหนูเคยมาเข้ากรรมฐานที่วัดนี้2 ครั้ง ครั้งแรกเมื่อปีกลาย หลวงพ่อได้เล่าในหอประชุมว่า เคยเดินธุดงค์กับหลวงพ่อในป่า ที่หลวงพ่อเรียกท่านว่าหลวงพ่อดำ พอหนูได้ยิน หลวงพ่อเล่าคราวนั้น หนูก็อธิษฐาน นึกถึงท่านว่า ถ้าหนูมีบุญ ขอให้หนูได้พบท่าน พอมีคนเล่าลือกันเรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดร หนูก็เลยคิดว่าหลวงพ่อดำกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นเป็นองค์เดียวกัน ท่านพระครูพูดขัดขึ้นว่า หนูอย่าไปคิดอย่างนั้น มันเป็นอาถรรพ์ อาถรรพ์ยังไงคะ หล่อนไม่เข้าใจ หลวงพ่อเองก็อธิบายไม่ถูก รู้แต่ว่าคนที่อยากรู้ความจริง เกี่ยวกับเรื่องนี้ต้องตายทุกราย เมื่อวานก็ตายไปรายหนึ่งแล้ว หลวงพ่อในป่าเคยบอกกับหลวงพ่อว่า คนที่อยากรู้เรื่องต้องตาย เมื่อวานมีคนมาถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกเขาตามนี้ เขาก็บอกว่าเขายอมตาย เพราะเชื่อว่าตายแล้วฟื้นเหมือนอย่างพันเอกสนอ แต่ปรากฏว่าไม่ฟื้น เมื่อก่อนหลวงพ่อก็เคยอยากรู้ เคยถามหลวงพ่อในป่าด้วยซ้ำ แต่ท่านไม่บอก ท่านคงไม่อยากให้หลวงพ่อตาย ท่านพูดยิ้มยิ้ม หญิงสาวรีบปฏิเสธว่า ถ้าอย่างนั้นหนูไม่อยากรู้ก็ได้ค่ะ หนูยังไม่อยากตาย เพราะว่าลูกยังเล็ก แต่หนูอยากทราบว่าท่านคือหลวงพ่อดำที่หลวงพ่อเคยธุดงค์ด้วยใช่ไหมคะ ทำไมหนูไม่ถามท่านล่ะ หนูไม่กล้าถามค่ะ นั่งต่อหน้าท่าน หนูมีความรู้สึกเหมือนถูกสะกด ดวงตาท่านสุขใส และก็ดูมีอำนาจลึกลับอย่างบอกไม่ถูก แต่ท่านก็เมตตานะคะ เสียงท่านพูดกับหนูเป็นเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตา ฟังแล้วอบอุ่นจริงๆค่ะ แล้วท่านบอกกับหนูหรือว่าท่านชื่อหลวงพ่อดำ ท่านพระครูถามอีก ญาติโยมที่นั่งรอคิวอยู่ต่างพากันฟังด้วยความสนใจ ท่านไม่ได้บอกค่ะ แต่หนูคิดเอาเองว่าท่านคือหลวงพ่อดำ เพราะดูจากลักษณะที่เห็นคือผิวดำสนิท ฟันท่านก็ดำ หนูก็เลยสรุปเอาเองว่าท่านคือหลวงพ่อดำ และก็เป็นองค์เดียวกับที่หลวงพ่อเคยเดินธุดงค์ด้วย ท่านพระครูรู้ว่าญาติโยมที่นั่งเบียดเสียดกันอยู่เต็มกุฏินี้ มีทั้งพวกสัมมาทิฏฐิและก็มิจฉาทิฏฐิ พวกหลังไม่ได้มาด้วยศรัทธา แต่จะมาคอยจับผิดท่าน หาว่าท่านอวดอ้างตนว่าเป็นผู้วิเศษ ท่านคิดว่าลูกสาวในอดีตชาติคงจะมาเป็นพยานในเรื่องนี้ โดยที่หล่อนเองก็ไม่ทราบ หรือไม่ หลวงพ่อดำเองก็บันดาลให้เป็นไป เมื่อวานท่านบอกว่าจะไปปักกรดที่หลังสถานีรถไฟลพบุรี วันนี้ลูกสาวของท่านก็มารายงานให้ทราบ ซึ่งเท่ากับมีพยานบุคคลอ้างอิงได้ ท่านจึงเห็นโอกาสที่จะเปลี่ยนพวกมิจฉาทิฏฐิให้มาเป็นสัมมาทิฏฐิ เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องไปตกนรก คนพวกนี้เคยมีเวรมีกรรมกับท่านมาแต่ชาติปางก่อน ท่านจะได้ถือโอกาสใช้หนี้พวกเขาไป คิดได้ดังนี้แล้วจึงพูดกับลูกสาวว่า หนูโชคดีมากนะที่ได้พบท่าน คนที่จะได้พบท่าน ไม่ใช่หาได้ง่ายๆ เมื่อวานตอนเช้ามืด ท่านมาบอกหลวงพ่อว่า ตอนบ่ายจะมีคนมาขอให้เล่าเรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดรให้เล่าได้ หลวงพ่อก็ท้วงว่า ท่านเคยบอกไว้ว่า คนที่รู้เรื่องนี้จะต้องตาย ถ้าหลวงพ่อเล่าเขาไม่ต้องตายหรือ ท่านก็บอกว่าเขาสิ้นอายุขัยแล้ว หลวงพ่อจะเล่าหรือไม่เล่าเขาก็ต้องตายอยู่ดี หลวงพ่อก็ต่อรองว่า ให้ท่านเล่าเองดีกว่า ท่านก็บอกว่าท่านจะไปปักกรดที่หลังสถานีรถไฟลพบุรี แล้วท่านก็หายไป โดยที่ยังไม่ทันได้ตอบคำถามหลวงพ่อ ที่ถามว่าท่านจะไปทำอะไรที่นั่น ท่านมาบอกยังไงคะ มาให้เห็นหรือว่ามาในนิมิต คนที่ถามเป็นสตรีวัยเดียวกับลูกสาว ในอดีตชาติของท่านพระครู นอกจากจะเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว หล่อนยังเคยมาเข้ากรรมฐานหลายครั้ง มาในนิมิต ท่านมากระซิบข้างหู เสร็จแล้วก็หายไป พอบ่ายก็มีคนมาขอให้เล่า เอาเทปมาอัดตั้ง3 ม้วน ตอนกำลังคุยกัน อาตมาก็เห็นงูเห่าชูคอ แผ่แม่เบี้ยอยู่ข้างหลังเขา ประเดี๋ยวหนึ่งก็หายไป พอมองหน้าเขา อาตมาก็ไม่เห็นศีรษะเขาแล้ว ก็เลยคิดว่าต้องตายแน่ สัมภาษณ์อาตมาอยู่ถึง3 ชั่วโมง จึงกลับไป อาตมาก็ตอบทุกอย่างที่เขาอยากรู้ พอ 2:00อาตมากำลังจำวัด หลวงพ่อดำก็มาบอกว่าเขาตายแล้ว เมื่อตอนหัวค่ำ เทป3 ม้วนที่อัด ก็ไม่มีเสียงออกมาเลยสักม้วนเดียว มันก็แปลกดี อาตมาก็เห็นเขาอัด เทปก็เดินเป็นปกติดี แต่ทำไมไม่มีเสียงออกมา ท่านเจตนาที่จะไม่บอกว่าเป็นฝีมือของหลวงพ่อในป่า แสดงว่าหลวงพ่อในป่าท่านคงทำไม่ให้มีเสียง เพราะท่านไม่ต้องการให้คนรู้เรื่องนี้ ท่านคงกลัวว่าพวกเขาจะต้องตาย โยมคนเดิมคาดคะเน เป็นการคาดคะเนที่ถูกต้องตามเป็นจริงทุกประการ คนที่มาสัมภาษณ์ท่านคืออาจารย์ปฐม เรียนเลข ใช่ไหมครับ คนถามคือพวกมิจฉาทิฏฐิที่จะมาคอยจับผิดท่าน แต่เมื่อมาได้ยินกับหูรู้กับตาอย่างนี้ ก็เริ่มได้คิด คือคิดกลัวบาปที่จะมาจับผิดท่าน ทำไมโยมทราบ ท่านถามคนมิจฉาทิฏฐิที่กำลังจะกลับใจ หนังสือพิมพ์ลงข่าวเมื่อเช้านี้ครับ หลวงพ่ออ่านหรือเปล่าครับ อาตมาไม่มีเวลาอ่านหนังสือพิมพ์หรอกโยม สตรีที่เคยมาเข้ากรรมฐานหลายครั้งพูดกับเขาว่า หลวงพ่อท่านไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือพิมพ์หรอกค่ะ ท่านอยากรู้อะไรก็รู้ได้ เพราะท่านมีเห็นหนอ จริงเหรอครับหลวงพ่อ เขาถามอย่างรู้สึกศรัทธา โยมอยากมีบ้างไหมเล่า ไม่ยากเย็นอะไร อยากครับ ต้องทำยังไงถึงจะมีครับ ถามอย่างกระตือรือร้น ต้องมาเข้ากรรมฐาน ท่านพระครูตอบ เข้ากี่วันครับถึงจะได้ อันนี้อาตมาตอบไม่ได้ เพราะขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของแต่ละคน แล้วก็ยังขึ้นอยู่กับบุญเก่าด้วย คือถ้าในอดีตชาติโยมเคยทำกรรมฐานมาแล้ว ก็เคยได้เห็นหนอมาก่อน พอมาปฏิบัติในชาตินี้ ก็จะได้เร็วกว่าคนที่ไม่เคยมีนิสัยปัจจัยมา เมื่อได้แล้วก็ต้องนำไปใช้ในทางที่ถูกต้อง ถ้านำไปใช้ในทางที่ผิด ไม่นานก็เสื่อม หลวงพ่อคะ หลวงพ่อดำท่านได้เห็นหนอใช่ไหมคะ ท่านถึงรู้เรื่องราวของหนู โดยที่หนูไม่ได้บอก คือหนูกำลังมีปัญหากับสามีค่ะ และหนูก็เขียนจดหมายขอคำแนะนำจากหลวงพ่อ แต่ยังไม่ทันส่ง ตอนเข้าไปกราบท่าน จดหมายก็ยังอยู่ในกระเป๋า ปรากฏว่า ท่านตอบปัญหาหนูหมดทุกข้อราวกับได้อ่านจดหมาย หนูรู้สึกศรัทธาท่านมาก อยากทำบุญกับท่าน หนูมีเงินอยู่200 บาท จึงถวายท่าน ท่านก็ไม่รับ หนูก็อ้อนวอนอยู่นาน ท่านคงสงสารหรือไม่ก็รำคาญ จึงบอกว่าให้เอาวางไว้บนกระดาษเช็ดหน้า หนูก็หยิบกระดาษเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋า และก็เอาเงินวางไว้ ท่านสอนอะไรหนูอีกหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องสามี จากนั้นท่านก็บอกให้หนูกลับได้ หนูก็กราบท่าน พอเดินออกมาไม่ทันหันไปดู เห็นท่านเดินมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ หนูก็แปลกใจว่าทำไมท่าน เก็บกลดเร็วนัก ก็มองตามท่านไป พอหนูกระพริบตาท่านก็หายไปแล้ว จะว่าท่านขึ้นรถไฟก็ไม่ใช่ เพราะยังไม่มีรถไฟมา น่าแปลกมากค่ะ ลูกสาวในอดีตชาติของท่านพระครู เล่าเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดกับหล่อนเมื่อวานนี้ แปลกสำหรับคนอย่างเราๆแต่เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับท่าน หลวงพ่อก็เคยเจอแบบนี้บ่อยๆท่านมาเร็วไปเร็วเหมือนสายฟ้าแลบ ท่านพระครูบอกคุณสมบัติพิเศษของหลวงพ่อดำที่ไม่เหมือนใคร และก็ไม่มีใครเหมือน และหลวงพ่อทำอย่างท่านได้หรือเปล่าครับ บุรุษผู้อยากได้เห็นหนอถาม อาตมายังต้องใช้กรรมในโลกมนุษย์อยู่ ใช้หมดเมื่อไรก็จะทำอย่างท่าน สมภารวัดป่ามะม่วงไม่ตอบตรงๆ นิมนต์หลวงพ่ออยู่เป็นร่มโพร่มไทรพวกเราไปนานๆ อย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไปเลยนะคะ อย่างน้อยก็ให้หนูได้เห็นหนอก่อน สตรีที่เคยมาเข้ากรรมฐานหลายครั้งรีบอาราธนา ตกลงอาตมาก็ว่าจะอยู่ไปก่อน คงอีกนานกว่าจะใช้หนี้มนุษย์หมด เอาละ หลวงพ่ออยากรู้เรื่องของหลวงพ่อดำต่อ ไหนหนูลองบอกมาสิว่า ก่อนที่หนูจะเข้าไปกราบหลวงพ่อดำ หนูเห็นท่านนั่งคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่า กับลูกสาว ท่านแทนตัวท่านว่าหลวงพ่อ ไม่เห็นมีใครนี่คะหลวงพ่อ และตอนที่หนูกำลังคุยกับท่าน ก็ไม่มีใครเข้ามากราบท่าน มีคนเดินผ่านไปมา แต่เขาก็ไม่ได้แสดงทีท่าว่าสนใจ หรือแม้แต่จะหันมามอง หนูก็ยังแปลกใจว่า คนสมัยนี้ไม่นับถือพระสงฆ์องค์เจ้ากันแล้วหรืออย่างไร ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกหนู ที่เขาเดินผ่านไปผ่านมา เพราะเขาไม่เห็นท่าน หลวงพ่อดำท่านคงตั้งใจจะให้หนูเห็นคนเดียว ท่านก็เลยทำให้คนอื่นไม่เห็นท่าน ท่านมีอิทธิฤทธิ์ทำอะไรได้สารพัด ปกติคนเขาก็ชอบเข้าไปหาพระธุดงค์ เห็นท่านปลักกลดอยู่ที่ไหนก็จะพากันไปกราบ แต่ที่เขาไม่เข้าไปก็เพราะเขาไม่เห็น หนูมีบุญนะที่ได้พบท่าน เป็นเพราะหนูอธิษฐานจิตอยากพบท่านหรือเปล่าคะ ตั้งแต่ฟังหลวงพ่อเล่าเกี่ยวกับท่านให้ฟัง หนูก็สวดมนต์อธิษฐานจิตถึงท่านทุกคืน มันก็เป็นไปได้ หรือบางทีก็อาจจะเป็นเพราะหนูมีความเกี่ยวพันกับท่าน มาแต่ครั้งอดีต เช่น เคยเกิดเป็นลูกของลูกศิษย์ท่าน เพราะท่านไม่เคยมีความเกี่ยวพันกันมา ท่านก็คงไม่ปรากฏให้ท่านเห็น หลวงพ่อเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ เหมือนหนูกับหลวงพ่อใช่ไหมคะ หนูรู้สึกว่าตัวหนูเองคงเคยเกิดเป็นญาติกับหลวงพ่อ ถึงได้รู้สึกเคารพนับถือ เหมือนกับว่าหลวงพ่อเป็นญาติผู้ใหญ่ ก็อาจจะเป็นได้นะหนูนะ คนเราต้องเวียนตายเวียนเกิดกันเป็นแสนแสนชาติ จะต้องเกี่ยวข้องกันมาไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ผู้ไม่เคยเป็นมารดา ไม่เคยเป็นบิดา ไม่เคยเป็นพี่ชาย ไม่เคยเป็นพี่น้องหญิง ไม่เคยเป็นบุตร ไม่เคยเป็นธิดาของเรา มิใช่หาได้ง่าย ฉะนั้นการที่เรามาพบกันในชาตินี้ก็แสดงว่า ต้องเคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่ครั้งอดีต หลวงพ่อครับ ผมพิสูจน์ได้แล้วครับว่า พระพุทธเจ้ามีจริง บุรุษอีกคนผู้เคยเป็นมิจฉาทิฏฐิพูดขึ้น เขาไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ และก็ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง ต่อเมื่อได้พิสูจน์ด้วยตนเองจึงเชื่อ โยมพิสูจน์ด้วยวิธีไหนล่ะ วิธีเสี่ยงทายครับ เสี่ยงทายแบบไหน คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อ ผมเป็นเจ้าของร้านเพชรในโรงแรม เขาเอ่ยชื่อโรงแรมชั้นหนึ่งของเมืองไทย ที่ชาวต่างประเทศนิยมพามาพัก เพราะว่าทำเลดี อาหารอร่อย และก็บริการยอดเยี่ยม เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยว ผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เขาอ้างถึงหลวงพ่อว่า หลวงพ่อสอนให้สวดกรณียเมตตาสูตร แล้วก็จะมีคนเมตตา ผมก็ไม่เชื่อ แต่อยากลอง ผมก็ไปหาซื้อหนังสือสวดมนต์มา แล้วก็สวดกรณียเมตตาสูตรทุกคืน สวดอยู่3 เดือน ก็เกิดความรู้สึกว่าตัวเองขลัง มีอยู่วันหนึ่ง ลูกน้องที่ขายของอยู่ในร้านโทรศัพท์มาบอกว่า มีลูกค้าชาวต่างประเทศ เขาจะซื้อแหวน มรกตล้อมเพชร แต่ขอลด 30% ผมก็ไม่ยอมขาย เพราะได้กำไรน้อยไม่คุ้มกับค่าดำเนินการ ผมก็บอกไปว่าไม่ขาย เสร็จแล้วผมก็สวดกรณียเมตตาสูตร3 จบ แล้วก็อธิษฐานว่า ถ้าพระพุทธเจ้ามีจริง ก็ขอให้ผมขายแหวน วงนี้ได้ ในวันนี้ โดยที่ลูกค้าไม่ต่อเลย ที่จริงเราลดให้ได้อย่างมากที่สุด 20% แต่ผมต้องการจะเสี่ยงทายว่า ถ้าพระพุทธเจ้ามีจริง ผมจะต้องขายโดยไม่ลดราคา พอผมอธิษฐานเสร็จก็ทำงานอื่นไปสักครู่ใหญ่ๆ ลูกน้องคนเดิมก็โทรศัพท์มาบอกว่า แหวนวงนั้นขายได้แล้ว ลูกค้าเป็นคนไทย พอไม่เห็นเขาก็ซื้อทันทีเหมือนกับว่าอยากได้มานาน ไม่ต่อแม้แต่บาทเดียว แถมจ่ายเงินสดอีกด้วย ผมได้ยินก็ขนลุกทั้งตัวเลยครับ รีบเข้าไปในห้องพระ ขอเข้ามาพระพุทธรูป แล้วก็ตั้งปณิธานว่า จะไม่ท้าทายอย่างนั้นอีก ผมเชื่อแล้วครับว่าพระพุทธเจ้ามีจริงโยมไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง และทำไมถึงมีพระพุทธรูป มีห้องพระ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่น่าจะมีใช่ไหม ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ทีนี้ผมเกรงใจภรรยาครับ ภรรยาเขาเชื่อ แล้วเขาก็ไปเช่าพระพุทธรูปจากเสาชิงช้ามาตั้งที่โต๊ะหมู่บูชา มาจัดดอกไม้สวยงามทุกวัน ผมก็เลยเข้าไปดูทุกวัน เพราะเข้าไปแล้วมันสบายใจดี บุรุษผู้กลับใจเล่าเสียงดัง เข้าไปทั้งๆที่ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงน่ะหรือ ครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมเชื่อแล้วครับ และผมก็ให้สัญญากับภรรยาไว้ว่า เดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ เราจะกลับไปนมัสการพระพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดียกัน หลวงพ่อเคยไปอินเดียหรือยังครับ ยังไม่เคย อาตมาก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ได้ไปนมัสการสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดียสักครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าเมื่อไรจะสำเร็จ หลวงพ่อไปพร้อมผมไหมครับ ผมจะถวายค่าเดินทาง พ่อค้าเพชรพูดด้วยศรัทธาเพราะแหวนวงนั้นวงเดียว เขาได้กำไรเกือบ200,000ขอบใจแต่อาตมาคงไม่ได้ไปหรอก เพราะเดือนตุลาคมอาตมาจะไม่ไปไหน แต่อาตมาจะขออนุโมทนาที่โยมจะไปนมัสการพระพุทธเจ้า ก็ขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยทั้งไปและกลับนะ ท่านอวยชัยให้พรล่วงหน้า ขอบพระคุณครับ ถ้าเช่นนั้น ผมขอกราบนมัสการ เขาถวายปัจจัย 5,000 บาทและจึงกราบลาเพราะเสร็จธุระแล้ว วันนี้เขาจะกลับไปบอกภรรยาว่า เขาเชื่อแล้วว่าบุญกุศลมีจริง พระพุทธเจ้ามีจริง โชคดีที่เขาได้มาพบท่านพระครูมิฉะนั้นอาจจะตกนรกเมื่อตายไปก็ได้ หลวงพ่อคะ หนูขออนุญาตไปเข้าที่พักค่ะ ลูกสาวในอดีตของท่านพระครูกล่าวขออนุญาตหลังจากได้เล่าเรื่องอัศจรรย์ให้ท่านฟังแล้ว จะปฏิบัติกี่วันล่ะ ท่านถาม7 วันค่ะ หลวงพ่อดำท่านบอกให้หนูทำกรรมฐานมากๆแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง หนูจึงขออนุญาต ลูกและสามีมาปฏิบัติ7 วันค่ะ ดีแล้ว ไม่มีอะไรดีกว่ากรรมฐาน เชื่อหลวงพ่อเถอะ หลวงพ่อครับ ผมจะมาเข้าพรุ่งนี้ได้ไหมครับ วันนี้ผมไม่สะดวก เพราะไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา บุรุษผู้อยากได้เห็นหนอถามขึ้น เสื้อผ้าที่วัดก็มีถ้าโยมจะเข้าวันนี้ก็ยืมของวัดใส่ได้ ผมคิดว่าพรุ่งนี้ดีกว่าครับ จะได้ไปบอกลูกเมียด้วย ถ้าหายไปเฉยๆเขาก็จะพากันเป็นห่วง งั้นก็กลับไปบอกให้เขารู้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาก็ได้ บุรุษนั้นจึงกราบ3 ครั้งแล้วลุกออกไป หลวงพ่อคะ หนูอยากเรียนต่อปริญญาโทแต่เตี่ยกับแม่ไม่ยอมให้เรียนค่ะ นางสาวต้นหลิวกราบเรียนหลังจากนั่งรอคิวมานาน ทำไมถึงไม่ให้เรียนล่ะ แกบอกว่าลูกผู้หญิงไม่ต้องเรียนมาก จบปริญญาตรีก็ดีถมเถไปแล้ว อีกหน่อยก็ไปมีลูกมีผัว ไม่ได้ใช้วิชาความรู้ แล้วหนูอยากเรียนไหมล่ะ ท่านพระครูถามความสมัครใจ อยากค่ะ เพื่อนหนูสองคน ที่มาด้วยเขาก็จะเรียน เราสามคนสอบเรียนปริญญาโทที่จุฬาได้ค่ะ พ่อแม่เพื่อนเขาก็ยอมให้ลูกเรียน แต่เตี่ยกับแม่หนู กลับไม่ยอมให้เรียน ไม่เป็นไร หลวงพ่อจะส่งให้เรียนเอง เอาละ สมมุติว่าหนูเป็นลูกสาวของหลวงพ่อก็แล้วกัน ดีไหม ถ้าหลวงพ่อส่งเรียน เตี่ยกับแม่หนูเขาก็จะอนุญาตให้เรียนหรือเปล่าล่ะ คงให้ค่ะ ที่แกไม่อยากให้เรียนเพราะไม่อยากเสียเงินมากกว่า แกจะเก็บเงินไว้ให้ลูกชายแกเรียน เตี่ยกับแม่หนูลำเอียง รักแต่ลูกผู้ชาย หล่อนตำหนิผู้บังเกิดเกล้าทั้งสอง ท่านพระครูรีบห้ามว่า หนูอย่าว่าพ่อแม่บาปมากนะ เอาละ ถ้าเป็นลูกสาวหลวงพ่อ ก็ต้องมีความกตัญญูกตเวที โดยเฉพาะกับพ่อแม่ ทีหลังห้ามว่าหรือคิดไม่ดีกับพ่อแม่เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ ตกลงหลวงพ่อจะส่งหนูเรียนใช่ไหมคะ ทำไมหลวงพ่อใจดีจัง หลวงพ่อเรียนมาน้อย จึงอยากสนับสนุนคนอื่นให้เรียนมากๆ ถ้าหนูเรียนจบปริญญาโทแล้ว อยากเรียนต่อปริญญาเอกก็ได้ หลวงพ่อจะส่งให้เรียนจนถึงปริญญาเอกเลย หลวงพ่อมีเงินเยอะเหรอคะ หลวงพ่อเอามาจากไหนคะ หลวงพ่อไม่มีเงินหรอก แต่หลวงพ่อก็สามารถอธิษฐานจิต ให้เงินมาได้ เมื่อถึงคราวจำเป็น หนูชื่ออะไรล่ะ หลวงพ่อยังไม่รู้จักชื่อเลย หนูชื่อต้นหลิวค่ะ ส่วนเพื่อนสองคนชื่อสร้อยเพชรกับบัวงามค่ะ นางสาวต้นหลิวตอบ หล่อนดีใจนักที่จะได้เรียนต่อปริญญาโท หลวงพ่อองค์นี้ตั้งใจดีเหลือเกิน เห็นหล่อนครั้งแรก ท่านก็รับปากว่าจะส่งเสียให้หล่อนเรียน จนถึงปริญญาเอก แต่คงไม่ได้หมายความว่า ท่านจะสึกออกมาแต่งงาน หลังจากที่หล่อนเรียนจบหรอกนะ หญิงสาวคิดไม่ดีกับพระอรหันต์ อันจะเป็นเหตุให้ชีวิตของหล่อนต้องพบกับความวิบัติ อย่างที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว